สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาถอดประกอบทรัค Smooth Star ตัวใหม่ว่าข้างในมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย สิ่งแรกที่เจอนะครับน็อตยึดทรัคหน้า 4 ตัวเบอร์ไม่เท่ากันนะครับ มี 2 ตัวใช้เบอร์เดียวกับ skate tool อีก 2 ตัวใช้เป็นหกเหลี่ยมเบอร์ 3 นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ Smooth Star ตัวเก่าจะเป็นน็อตหกเหลี่ยมเบอร์ 3 ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ เพราะถ้าใช้ประแจผิดเบอร์ หัวน็อตอาจจะเสียและไขไม่ออกได้ครับ ตอนนี้ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วครับน็อตตัวแรกที่ต้องถอดก็คือแจเบอร์ 17 นะครับ ของใหม่จะแน่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาจะมีใส่กาวกันคลายไว้ ชุดแรกที่เห็นนะครับก็จะเป็นลูกปืนตัวนอกนะครับ ตัวที่อยู่ด้านนอกของตัวทรัคนะครับ เอาของ Smooth Star รุ่นเก่ามาเทียบให้ดูคนละเบอร์คนละไซส์กันนะครับ ใส่ด้วยกันไม่ได้ตัวนี้ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวทางร้านจะจัดหาอะไหล่ไว้สำรองสำหรับ Smooth Star ตัวใหม่แน่นอนครับ อันนี้จะเป็นน็อต kingpin นะครับ วัดไซส์และขนาดเพื่อหาอะไหล่ไว้สำรองนะครับ ความยาวจะคนละไซส์กับ Smooth Star รุ่นเก่านะครับ ต่อมาก็ถอดน็อตร้อยสปริงออก ตรงปลายของน็อตตัวนี้จะมีรูเจาะไว้ เพื่อใส่น็อตตัวหนอนขัดไว้ไม่ให้สปริงคลายจนหลุด มีน็อตตัวเมีย1ตัวคอยประคองไว้แต่ด้านในไม่มีเกลียวนะครับ ต่อมาเราก็แยกส่วนตัวทรัคออกมานะครับ จะเห็นลูกปืนตัวใหญ่ที่อยู่ด้านใน ตรงนี้จะเห็นลูกปืนเพิ่มมาอีก1ตัวนะครับ ตรงเบ้าตรงกลางของตัวอะแดปเตอร์ ซึ่งของเดิมจะไม่มีลูกปืนตัวนี้นะครับ ที่เรานิยมมาเปลี่ยนน็อต kingpin เพื่อการเกลียวกัดตัวอะแดปเตอร์กันนะครับมาก่อน อันนี้จะเป็นลูกปืนตัวที่อยู่ด้านในทรัคนะครับ เป็นลูกปืนชุดใหญ่แผ่นใหญ่นะครับ ก็จับมาเทียบกับของเดิมสรุปว่าขนาดเท่ากับ Smooth Star ตัวเก่านะครับ ตัวใหม่กับตัวเก่าขนาดเท่ากัน ต่อมาจะเป็นบูชนะครับ ที่ทาง Smooth Star ทำเพิ่มมานะครับ เป็นบูชแกนกลางนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวหมุนกับลูกปืนที่ทาง Smooth Star ทำเพิ่มมาใหม่นะครับ ตามในวิดีโอเลยครับ ตัวนี้ทำให้เพิ่มความ smooth ในการเล่นได้แน่นอนครับ และแก้ปัญหาเกลียวของน็อต kingpin กัดอะแดปเตอร์อย่างที่รุ่นก่อนๆเจอกันครับ ต่อมาเป็นตัวสปริงนะครับ วัดขนาดแล้วก็ไซส์เดียวกับของเดิมเลยครับ อันนี้จับมาวัดเปรียบเทียบขนาดกับสปริง medium ของที่ร้านนะครับ เป็นไซส์เดียวกันความยาวและความโตของลวดสปริงเท่ากันเลยครับ ไหนๆก็ถอดมาแล้วจับทาจาระบีเพิ่มไปเลยครับ จาระบีของที่ร้านใช้ของ Super Lube นะครับ ของเดิมจากโรงงานหยอดเพียงน้ำมันมาบางๆนิดเดียวเองครับ เราก็ใส่เพิ่มเข้าไป ตอนประกอบตรงจุดนี้ดูดีๆนะครับ บูชตรงกลางให้หันบ่าขึ้นด้านบนนะครับ มันจะเข้าร่องพอดีกับตัวลูกปืนตัวนอกครับ ก่อนใส่น็อตตัวเมียคิงพินก็อย่าลืมหยอดน้ำยากันคลายที่น็อตตัวเมียคิงพินไปด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราไขน็อตตัวเมียคิงพินเข้าไปให้แน่น แน่นที่สุดเลยนะครับ แล้วก็เราจะมาคลายออกนิดนึงนะครับ แล้วก็มาตรวจเช็คดูลองหมุนดูครับว่ามันลื่นหรือมันฝืดพอดีไหม ตรงนี้ต้องไม่แน่นเกินไปแล้วก็ไม่หลวมเกินไปนะครับ ก่อนประกอบเข้าแผ่นก็อย่าลืมทาจาระบีที่ตัวสปริงด้วยนะครับ ตรงนี้เหมือนเขาทำร่องไว้ให้เราทาจาระบีได้ง่ายๆเลยครับ แล้วก็ตรวจเช็คความเรียบร้อยของอะไหล่ส่วนควบให้ครบ ต่อมาก็มาไขน็อตติดยึดกับแผ่นนะครับ ความยาวจะไม่เท่ากันนะครับสำหรับน็อตทั้ง 4 ตัวตอนเราถอดก็ดูให้ดีนะครับ และเบอร์ของประแจก็ไม่เท่ากันอย่างที่ผมบอกในตอนต้นคลิปนะครับ ลองตรวจเช็คการทำงานปกติดีหรือเปล่านะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการถอดประกอบทรัค Smooth Star ตัวใหม่นะครับ สุดท้ายก็ฝากร้าน Meow Shop เซิร์ฟสเก็ตแอนด์ Accessory ไว้ด้วยนะครับ ร้านตั้งอยู่ในสนาม Farmer Surfer นะครับ อยู่ที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับ แวะมาเล่นมาลองแผ่นที่ร้านได้นะครับ มีแผ่นให้ทดลองเล่นและมีอะไหล่จำหน่ายทุกรุ่นนะครับ แล้วก็จะมีแผ่น Smooth Star ตัวใหม่ไว้ให้ลูกค้าได้ทดลองเล่นที่ร้านด้วยนะครับ อย่าลืมแวะเข้ามากันนะครับ